สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่เพจน้ำฝนคนดอยเจ้า วันนี้นะคะน้องฝนก็จะพามาชมบรรยากาศสวยๆในทุ่งนากันนะคะ ทุกคนแล้วก็วันนี้เนี่ยคือน้องฝนกับน้องชัยนะคะ ก็พามาปักเบ็ดกันนะคะเนาะช่วงนี้เนี่ยมาเป็นช่วงที่เอ่อ หน้าฝนนะคะ เดี๋ยวก็ฝนตกเดี๋ยวก็แดดออกค่ะ แล้วก็มาจะมีปลาที่อยู่ในนานะคะเนาะได้เวลาที่เราต้องมาหาปลากินกันนะคะ วันนี้อากาศก็ดีค่ะ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศไปด้วยนะคะบนดอยเนี่ยฝนตกบ่อยมากๆเลยค่ะ ขนาดน้องฝนมาป่าเบรกวันนี้ก็ยังมีฝนลงนะคะ นี่เลยนี่คือเราปะเบรกไว้เราจะมาดูช่วงคืนนี้นะคะ นี่เลยค่ะ เบ็ดของเราก็คือจะเป็นแบบนี้นะคะเนาะเราก็มาวางเบ็ดแบบทุ่งนาอะไรต่างๆในร่องนาอะไรอย่างนี้นะคะ จะบอกว่า คือวิวอะสวยมากนะคะ นี่เลย ได้กลิ่นข้าวเนี่ยหอมหอมนะคะ ทุกอย่างหน้าฝนเนี่ยชอบบรรยากาศค่ะ เพราะว่าเขียวฉ่ำมากๆเลยนะคะ เราก็วางเบ็ดไว้แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวกลางคืนค่อยมาดูนะคะเนาะอันนี้คือจะเป็นทุ่งนาของชาวบ้านนะคะน้องฝนก็พาพามาวางเบ็ดนะคะ นี่เลยนู่นนะคะสองคนก็อยู่นู่นค่ะ เหมือนกันเลยนะคะ มาช่วยกันเนาะวางเบ็ดแล้วก็มาดูกันว่าคืนนี้เนี่ยจะมีปลาหรือไม่ได้หรือได้ไม่ได้ไม่รู้นะคะ แต่ตอนนี้คือฝนตกปล่อยๆเลยนิดนึงค่ะ วันนี้ก็คือพาชมบรรยากาศสวยๆในทุ่งนานะคะ เขียวฉ่ำมากมองไปทางไหนก็คือเราจะเห็นแต่ สีเขียวเท่านั้นเลยค่ะทุกคนนี่เป็นยังไงคะบรรยากาศบ้านเราจะเป็นประมาณนี้ มองไปทางไหนก็เราจะเจอแต่สีเขียวนะคะ สีเขียวเนี่ยเออเต็มเลยแล้วก็ช่วงหน้าฝนก็คืออากาศเนี่ยจะดีมากๆเลยนะคะบนดอยบ้านเราเนาะเราจะไปไหนนู่นนี่นั่นคือเขียวแบบชุ่มฉ่ำมากเลยนะคะกลิ่นข้าวคือไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะหอมมากแล้วก็อืมปลาเนี่ยช่วงนี้จะมีเยอะนะคะ วันนี้ก็เลยมาปะเบ็ดค่ะ แล้วก็ต้องรู้กันคืนนะคะ ว่าเราจะปะเบ็ดเนี่ยได้หรือไม่ได้นะคะเนาะวันนี้เนี่ยพาชมบรรยากาศสวยๆแล้วก็ให้ดูวิธีการปะเบ็ดของพวกเรานะคะเนาะไปแล้วค่ะคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย